สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้เรามาแนะนำวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่มหาศิลาครับ กับงานวัดจัดสร้างเองครับ กับรุ่นขุนแผนหล่อโบราณรุ่นแรกครับ รุ่นเมตตาหนุนดวง โอ้โห รุ่นนี้นี่จำนวนการจัดสร้างมีแค่2รายการนะครับ กล่องสีฟ้านี่เป็นรายการรุ่นเนื้อรุ่นโชคนะครับ กล่องสีแดงเนี่ยเป็นรายการแจกในพิธีครับ โอ้โห เดี๋ยวมาดูใบรายการจำนวนการจัดสร้างน้อยด้วยนะ ตอกเลขโค้ดต่างๆ ชัดเจนอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูใบรายการกันครับ เกจิมากมายร่วมปลูกเสกครับ รุ่นนี้ก็ปลูกเสกเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม เช่นเดียวกันนะครับ โอ้โห นี่ครับ มีเกจิท่านไหนบ้างดูกันได้เลยครับ กับขุนแผนหล่อโบราณเมตตาเหนือดวงครับจำนวนการจัดสร้างนะ ถ้าเป็นรายการลังกองบุญแล้วกันครับ1ลังรับพระ100องค์เนี่ยนะครับสร้างแค่ 10,000 องค์นะ หรือว่า100ลังเท่านั้นครับ ก็จะเป็นเนื้อเงินยวงอุ้ยเนื้อเงินยวงชุบเงินนะ 2,000 เนื้อเงินยวงชุบทองซาติน 2,000 เนื้อเงินยวงชุบนิกเกิลเนื้อเงินยวงชุบแบ็คและเนื้อทองแดงโบราณครับจะสร้างเนื้อละ 2,000 องค์เท่านั้นนะครับ ส่วนรายการอื่นพิเศษมีรายการนี้นะเนี่ยรายการขุนแผนไม้มงคลเนี่ยโอ้โหแจกศูนย์จองนะ199 องค์และ เนื้อเงินยวงโบราณขัดเงานี่ไงกล่องแดงครับเป็นแจกทานในพิธีจำนวนการจัดสร้าง 3,000 องค์เท่านั้น มาดูความสวยอีกครั้งนะครับ อันนี้เป็นรายการของรายการที่แจกทานนะครับ จะเขียนชื่อรุ่นชัดเจนว่าเมตตาเหนือดวงวัดโพสีสะอาดนี่ต่อโคสาลาเหมือนกันนะครับ นี่โอ้โหข้างหน้านะ เป็นขุนแผนโอ้โหลงอักขระเลขยันซะด้วยกับรุ่นเมตตาหนุนดวงขอให้เฮงเฮงรวยๆครับ ส่วนรายการรุ่นเนื้อรุ่นโชคซีนเดิมก็จะมีนี่ครับ นี่ครับมีสติ๊กเกอร์ว่าอะไรเนี่ย ทรัพย์สุวรรณใช่ไหมครับ มาดูกัน <coughs> มา นี่ครับ กินน้ำสักหน่อย <coughs> หมูจัด <laughs> อุ๊ย โอ้โหอันนี้ซาตินเงินแน่เลยเนี่ย โอ้โหสวยอะ โอ้โหนี่ครับ โอ้โห สวยเอาเรื่องเลยนะเนี่ย โอ้โหสวยทุกรายการขอแกะอีกสัก2รายการนะครับเผื่อมีตัวอย่างเนื้ออื่นให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมนะแบ่งราคาหลักร้อยนะเอาไปที่เท่าไหร่ดีครับเอาไปที่เท่าไหร่ดี250 บาทได้ไหมเนี่ยโอ้โหนี่ทองแดงเถื่อนหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหซาตินเพียบเลยโอ้โหหมายเลข599ซะด้วย โอ้สวยนะเดี๋ยวดูใบ <coughs> รายการมีเนื้ออะไรบ้างเนี่ย นี่ครับดูแต่ละเนื้อแล้วกันครับ ชุบแบ็กโบราณอันนี้ทองซาตินนะเนี่ยทองซาตินอ่ะขอดูแกะอีกครับ แกะอีกแล้วกันนะครับนี่ มาดูกันโอ้โหเอาเรื่องเลยรุ่นนี้ นะครับโอ้โหสไลด์ดีโอ้โหนี่ไง นี่ก็เงาอีกแล้วครับชุบนิกเกิลเงาใช่ไหมเนี่ย อันนี้ก็ชุบนิกเกิลเนาะโอ้โหมีงานซาตินเยอะซะด้วย โอ้โหสวยทุกองค์นะครับเนี่ย สวยมากเลยนะครับก็ฝากกดติดตามเอ็มสายบุญด้วยแล้วกันมีพระราคาแบ่งปันมากมายสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ